ตอนนี้จังหวัดมหาสารคามนะครับเพิ่นก็ได้ส่งมอบบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ตามโครงการซ่อมและสร้างบ้านแม่ผู้ยากไร้จังหวัดนะครับมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่บ้านเลขที่ แปดสี่ หมู่สาม ตำบลนาศรีนวล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับทางด้านนายเกียรติศักดิ์ตรงสิรินะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานส่งมอบบ้านพักอาศัยให้แก่นางสาววิภาชัยศรีอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับตามโครงการซ่อมและสร้างบ้านแก่ผู้ยากไร้จังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยงานนี้นะฮะมีนางพรศรีตรงสิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำชุมชนเขาร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ครับ โดยงบประมาณในการจัดสร้างนะครับได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่ระพีพันธ์แก้ววิจิตรประธานชมรมแม่แห่งชาติจังหวัดมหาสารคามพร้อมคณะนะครับและโอกาสนี้นะฮะเพิ่นก็ได้ยังมอบเงินซอยเหลือให้แก่นางสาววิภาชัยศรีนะครับพร้อมสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคจากส่วนต่างๆได้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมหาสารคามและองค์การบริหารส่วนตำบลนาสีนวลนะครับเพื่อให้ผู้ยากไร้ด้อยโอกาสและราษฎรยากจนนั่นเองนะครับได้มีบ้านพักอาศัยที่มั่นคงแข็งแรงซอยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและให้มีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้นนั่นเองครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะภาคเอกชน หรือว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะก็ซอยกันคนละไม้ละมือค่ะสร้างบ้านให้ผู้ที่เพิ่นยากไร้นั่นเองค่ะอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะทางด้านของจังหวัดมหาสารคาม
อืม ครับ